เข้าสู่ช่วงเวลาของ AEC Biz Plus นะคะรายการ Money สามร้อยหกสิบ ค่ะ เดี๋ยววันนี้พามาเจอกับอีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่ต้องบอกว่าคนที่รักการแต่งบ้านแล้วก็ชื่นชอบในสไตล์ ออกตะวันออกนิดๆนะคะสไตล์ Oriental เนี่ยคงจะต้องไม่พลาดร้านนี้ ซึ่งตั้งเด่นเป็นสง่ามากใจกลางเมืองกรุง แถมมีหลายสาขาด้วยนะคะให้เลือกกันไปตามย่านที่ถูกใจกันเลย เดี๋ยวพบกับพี่เจ้าของร้านให้เขาแนะนำตัวกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะให้แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อธัญพรนะคะ
ค่ะ คุณธัญพรซึ่งตอนนี้ทำหน้าที่ดูแล
ค่ะ ค่ะ
ร้านบ้วนง้วนนะคะพี่ธัญพรทำตำแหน่งอะไรในนี้คะ
ค่ะ ก็ดูแลทุกส่วนทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างเลยเข้ามาถึง
รับผิดชอบทุก ทุกจุดเลยค่ะ
เหมือนเป็นมนุษย์งานที่อยู่คนเดียวในร้านพยายามกุลีกุจอทั้งหาของเข้ามาตั้งคุยกับลูกค้า
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
มากมายเลยนะคะ มากี่ครั้งของก็ยังแน่นเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ
<laughs> แน่นเหมือนเดิมมากี่ครั้งลูกค้าเต็มร้านเหมือนเดิม
<chuckles> อ๋อ ขอบคุณค่ะ <chuckles>
จะมีเสียง sound effect ของลูกค้าประกอบด้วยนะคะคลออย่างต่อเนื่องเป็นยังไงบ้างคะกิจการของบ้วนง้วน
ค่ะ ก็ไปได้เรื่อย ๆ นะคะ ก็เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ เฟอร์นิเจอร์จีนเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะกลุ่ม
อือหือ
ก็ถือว่าดีพอสมควรค่ะ
ค่ะก็คือว่าคนที่เข้ามาก็คือเป็นคนที่ชื่นชอบ
อืม ใช่
สไตล์แบบนี้และส่วนใหญ่เฟอร์นิเจอร์จีนก็จะเป็นแนวไม้ๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ มีทั้งไม้แล้วก็ตกแต่งด้วยทองเหลือง
ค่ะ
ค่ะ ให้ดูสวยงามดูไม่แข็งจนเกินไปอะนะคะก็มีการแกะสลักลวดลายทิวทัศน์
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้าว่ากันไปแล้วตัวชีวิตเราเนี่ยคือขลุกอยู่กับธุรกิจตรงนี้เนี่ยมานาน
นานค่ะอืม
มอง มองมองเสน่ห์มองความน่ารักมองความต่างของมันจากทั่วไปยังไงบ้างคะ
คือเฟอร์นิเจอร์จีนเนี่ย เสน่ห์ของเขาคือความคลาสสิก
อือฮึ
นะคะ ความคลาสสิกคือเนื้อไม้เรียบ
อา
แต่หรูหรา
ค่ะ
แกะลวดลายได้อย่างมีฝีมือนะคะ การการเข้าลิ่มเข้าเดือยเนี่ยเที่ยงตรง
อืม
เราแทบจะไม่เห็นเลยว่าเฟอร์นิเจอร์จีนน้อยมากที่จะใช้ตะปูมันเป็นเสน่ห์ของเฟอร์นิเจอร์อะค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อ
ค่ะ
เขามีวิธีการที่มันนวลเนียนละมุนละไมมากแล้วก็การใช้งานนี่ไม่ต้องห่วงทนทานมาก <chuckles> เก่งนะคะคนจีน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ คนจีนเขามีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วคือมันเป็นเรื่องเล่าที่แฝงไปด้วยแบบประวัติศาสตร์อะนะคะที่เราเอ่อ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
พอเราทราบแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีคุณค่าค่ะก็เลยชอบเฟอร์นิเจอร์จีนน่ะค่ะ
ค่ะ อาอันนี้จริงๆต้องเป็นฝีมือคนจีนแท้ๆทำแล้วมาส่งเราไหมคะ
ค่ะ ถ้าเป็นพวกลวดลายภาพวาดเนี่ยต้องขอบอกเลยว่า เอ่อ คนวาดเนี่ยต้องอายุ เจ็ดสิบ ปี up นะ
โอ้โฮ
ถึงจะมาวาดได้ คืออย่างภาพวาดที่ภาพเก่าเนี่ยมันจะเลือนลางแล้วใช่ไหมคะ
อือฮึ
คราวนี้เราจะเอากลับมาใช้เนี่ย
ค่ะ
เราต้องให้คนจีนที่ เจ็ดสิบ ปี up เนี่ยแหละ มา มาวาดตามลายเส้นเดิม
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าหนุ่มๆ สาวๆ แทบจะไม่มีแล้วค่ะ หายากแล้วค่ะ
ลาย ลายเส้นเขาจะเปลี่ยนไปมันจะเพี้ย่นจากสมัยเมื่อ
ใช ใช่ค่ะ
เจ็ดสิบหกสิบ ปีก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮต้องให้คนจีนที่มีอายุที่เหมือนกับเขามีประวัติศาสตร์มีตำนานร่วม
ถูกต้อง ใช
กับ่ภาพนั้นๆมาถ่ายทอดวาดซ้ำเรื่องราวให้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มันมีเยอะไหมคะคนจีนที่เก่งๆอายุเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ย
ยังมีเหลืออยู่นะคะเพราะว่าไม่ใช่ค่ะ
ในเมืองไทยอะคะ อ๋อมาจากเมืองจีน
ก็คือมาจากเมืองจีนเลย
อ๋ อ
คืออย่างที่ทราบคนจีนนี่เยอะมากเลยตามมณฑล
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ได้จากตรงนี้ค่ะ คือเขาก็ยังรักษาวัฒนธรรมของเขาอยู่ ลวดลายเพ้นท์ภาพวาดเขาก็ยังยังรักษาและดูแลกันอยู่เรื่อยๆอะค่ะ
อืมอันนี้คือเป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของทางคนจีนจริงๆนะคะก็มีหลายมณฑลนะหลายคนที่อาจจะยังไม่ทราบและแต่ละมณฑลเนี่ยคือวัฒนธรรมก็มีผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนแตกต่างกันไปด้วยนะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่
มีความแตกต่างนะคะแล้วก็บางครั้งภาษาพูดก็ไม่เหมือนอยู่แล้วนะคะหรือแม้แต่กฎหมายบางอย่างก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนกันซะทีเดียวอันนี้คือความแตกต่างที่มีเสน่ห์แต่ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเขายาวนานจริงๆสืบทอดมาจนถึงเมืองไทยรู้สึกว่าบ้วนง้วนเนี่ยจะเป็นเจ้าที่เด่นคือชัดเจนมาก
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
เจ้าแรกๆหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าเห็นในยุคที่ทุกอย่างมันเจริญขึ้นมาหมดแล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขารู้สึกเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์น้อยร้านที่จะทำได้แบบนี้
ค่ะค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ เราทำด้วยเพราะเราใจรักด้วยเราชอบค่ะ
นะคะ เกิดมากี่ปีแล้วคะบ้วนง้วน
ตรงนี้บ้วนง้วนเนี่ยทำมาสิบปีแล้วค่ะค่ะค่ะ
สิบปีสิบปีแล้วนะคะ
ใช่ ก็ ก็อาศัยประสบการณ์เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ความชอบเนี่ยแหละค่ะ อ่า
ชื่อบ้วนง้วนนี่คืออะไรคะมาจากอะไรคะ
บ้วนง้วนนี่ก็คือความหมายคือแปลว่ารุ่งเรืองนะคะอ่ากิจการรุ่งเรืองค่ะ
อ๋อบ้วนง้วนนะ
อ่าประมาณนี้ค่ะ
ค่ะนะคะก็เป็นชื่อเป็นมงคลอยู่แล้วแล้วมาตั้งตรงนี้แบบนี้ตอนแรกอ่านตลาดคนไทยมีมีความกริ่งเกรงใจไหมคะว่าเอ๊ะถ้าเรากระโจนเข้ามาตลาดนี้เนี่ยมันจะได้รับการตอบรับดีไหม
ใช่ อืม คือ
คิดไหมคะ
ตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้คิดอะไรเลย เรามองตัวเราก่อน
<laughs> ค่ะเราชอบอะไร
ใช่เราชอบ ชอบรักในการตกแต่งบ้าน
ค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็ชอบงานสไตล์แบบคลาสสิกที่เป็นจีนผสมผสานไป
อืม
นะคะ ก็เลยเริ่มจากจุดตรงนี้ ถ้าเราชอบเราก็คิดว่าคนรอบตัวเราก็น่าจะมี มีชอบเหมือนกันบ้างอะนะคะ
ค่ะ
เลยได้มา มาเป็นที่มาที่ไปของบ้วนง้วนเนี่ยค่ะ
คือคือทำธุรกิจจากความชอบของตัวเอง
ใช่
มี passion มีมีจิตตะเขาเรียกมีความรักงานใช่ไหมคะรักในสิ่งที่ทำทำออกมาแล้วมันก็ขยายไปเรื่อยๆหน้าร้านเรากว้างใหญ่แบบนี้ตั้งแต่นานมาแล้วเลยไหมคะ
ค่ะค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ เราพยายามที่ต้องกว้างใหญ่ด้วย คือเราพยายามต้องใส่ เอ่อ เฟอร์นิเจอร์สินค้าเยอะๆเพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้าได้ทุกกลุ่ม
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะว่านอกจากเราจะเป็นจีนสไตล์จีนคลาสสิกเนี่ย เรายังมีแนววินเทจที่ผสมผสานไปทั้ง
อ๋อ
เอ่อ จีนและยุโรป
อ๋อค่ะใช
ค่ะมี
่
มีให้ลูกค้าได้เลือก เพราะว่า เอ่อ มันจะได้เข้ากับร่วมสมัยของบ้านเราได้ง่ายอะนะคะค่ะ
ค่ะเห็นอยู่ชั้นบนๆหน่อยร่วมสมัย่แนวยุโรปใครอยากมาดู
ใช ค่ะ
chandelier โคมไฟสวยๆแบบว่ามี
ใช่
mix and match ได้ก็มาดูได้นะคะคือนอกจากจีนแท้ๆแล้วเนี่ยมันมีอีกนะสิ่งที่มันสามารถผสมผสานกันได้แหล่งของสินค้าต่างๆที่เอามามาจากไหนบ้างคะเมืองไทยเมืองจีนยังไงบ้าง
ใช่ อืม เรานำเข้าทุกชิ้น นำเข้าจากเมืองจีนทุกชิ้นค่ะ
โอ้จากเมืองจีนทุกชิ้น
ไม่มีงานในไทยเลยค่ะ
อืม ค่ะ ทุกอย่างตรงนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เรียกว่าสร้างใหม่หรือว่ามีของเก่าด้วยคะ
อ่า เรามีทั้งเก่าและใหม่
อือฮึ
ถ้าใหม่ก็ทำให้ดูเก่า
อ๋อค่ะ
คือ คือจีนเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยจะต้องแบบออก ออกแบบดูธรรมชาติที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
ก็เลยบางคนลูกค้าถามนี่ใหม่แล้วเหรอ แต่ว่าเอกลักษณ์ของจีนคือต้องต้องคล้ายเก่า
อ๋อค่ะ
อ่าถึงจะดูแบบคลาสสิกดูได้นาน
เขาถึงชอบว่าแบบพวกสวยๆใหม่ๆแต่ต้องทำเก่านิดนึง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นี่เป็นสไตล์ของเมืองจีนนะคะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่เท่าที่เห็นนอกเหนือจากการ paint ลายต่างๆเครื่องมุกที่นี่มีใช้ด้วยไหมคะ
มุกเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคือคนไทยเราจะนึกภาพถึงว่าถ้าเฟอร์นิเจอร์จีนต้องมีมุก
อาใช
ค่ะแต่ตอนนี้คือแทบจะหาไม่ได้แล้ว
่ อือฮึ
กลายเป็นว่าเออเขาจะเน้นไม้ซะมากกว่า
ค่ะ
มุกนี่จะเป็นเป็นงานออเดอร์เป็นงานสั่งทำใหม่ซะมากกว่านะคะค่ะ
อืมค่ะต้องบอกว่าอย่างสถิติต่อเดือนต่อเดือนที่ขับเคลื่อน
ค่ะค่ะ
เราของออกเยอะไหมคะ
ของออกเยอะไหม เป็นที่พอใจนะคะได้เรื่อยๆเป็นที่พอใจค่ะ
<chuckles> ค่ะ เป็นที่พอใจลูกค้ามีประจำอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าส่วนมากก็ได้จากฐานข้อมูลเอ่อลูกค้าใหม่แล้วก็ลูกค้าเก่าที่กลับมาซื้อของเรา
อ
ค่ะเพราะเพืราะว่าของเราเนี่ยจะสื่อสื่อโฆษณาเป็นในลักษณะปากต่อปากที่ลูกค้าซื้อแล้ว
ม ค่ะ
happy เขาก็กลับกลับมาหาเราอะนะคะแล้วก็ทางเว็บไซต์ค่ะ
อืม ค่ะก็ชัดเจนเวลาเราคิดเฟอร์นิเจอร์จีนจะเป็นชื่อแรกๆเลย <chuckles>
ใช่ใช่ค่ะ
ที่ลอยขึ้นมาคน search หากันเยอะนะ
ใช่ค่ะฉากจะไปไปเข้ากับบ้านได้ง่ายมากไปทำสีใหม่คือมันร่วมร่วมสมัยได้ง่ายเลยอะค่ะอืม
อานะคะแล้วก็ นะคะ อืมสมมุติบ้านบางบ้านเขาอาจจะแต่งแบบแนวคลาสสิกหน่อย
ใช่
ตะวันตก modern อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็อยู่ๆมีชุดโต๊ะไม้จีนหรือชุดตู้จีนไปสักตู้หนึ่งมันก็ไม่ได้ขัดตาอะไร
ค่ะ ถูกตัวเดียวก็ดูสวยแล้วทำให้บ้านคุณดูแบบว่าลุกขึ้นมาอีกทีหนึ่งล้ำขึ้นมาอีกหน่อยอะนะคะค่ะ
อ้อ ค่ะบางครั้งไม่ต้องถึงกับชุดมุกก็ได้แค่มีเฟอร์นิเจอร์สไตล์
ใช่ค่ะ
Oriental จีนเข้าไป
ค่ะ
มันเขาเรียกอะไรบ้านมันอัปเกรด <chuckles> มันมันแสดงถึงอะไรนะคะทั้งเรื่องของฐานะหรือความมั่นคง
ใช่ถูกต้อง เอ่อใช่ความหรูหราสวยแบบเรียบง่ายสวยแบบดูได้ตลอดไม่เบื่อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สมมุติถ้าเราอยู่ตรงธุรกิจตรงนี้มานานๆนะเจอพวกปัญหาอะไรพวกนี้บ้างไหมคะการดีลการคุยกับลูกค้าหรือบางอย่างของต้นทางมาเราก็ไม่รู้หน้าตาเขามาก่อนว่าเข้ามาถึงเอ๊ะ
ค่ะ อืม
มันจะเป็นอย่างที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่า
ปัญหาเหรอคะแทบจะน้อยเพราะว่าเราจะ คือคุยเนี่ยเราต้องคุยกับลูกค้าแบบเที่ยงตรงเลยตรงไปตรงมา
อะฮะ ค่ะๆ
ว่าสินค้าจะเป็นรูปทรงอย่างนี้นะคะแต่เราต้องรอของมาก่อนเพราะจีนเนี่ยจะเป็นสไตล์สีมาแต่ละครั้งไม่เหมือนกันสีเพี้ยนมั่ง
อือฮึ อ๋อค่ะ อะฮะ
ตู้ไซส์เดียวกันแต่ลวดลายไม่เหมือนกันคือคือเราต้อง
ค่ะ ต้องคุยกับลูกค้า
คือขายคุยกับคุยกับลูกค้าคือแบบว่าตรงไปตรงมาค่ะ
ลูกค้าก็ต้องยอมรับให้ได้ในความต่างนิดหน่อย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมเพราะว่าเป็นงานมือ
แต่ไอการต่างเนี่ยมันเพิ่มความสวยนะ
อ๋อ
มันคือแบบว่าถ้ามันเป๊ะทุกอย่างมันก็จะดู แข็งทื่อไปหน่อยนึงใช่มันก็ต้องมีคละกันไปคือแต่งสไตล์จีนเนี่ยมันคละคะไปคะมาอย่างเงี้ยค่ะมันจะดูสวย
ค่ะ เรียกว่านี่คืองาน handmade งานมือเลยไหมคะในทุกๆชิ้น
ใช่ค่ะเป็นงานเข้าริมทุกชิ้นค่ะใช
โอ้โฮเข้าลิ่มทุกชิ้นงานงานทำมือจริงๆ
่ ค่ะค่ะ
ต้องใช้ฝีมือประสบการณ์จริงๆนะคะแล้วถ้าไม่ใช่คนจีนแท้ทำไม่ได้อีกทำไม่เหมือน <chuckles> นะคะก็ปรากฏว่าลูกค้าก็ชอบใจไปนะคะทีนี้ของที่ออกมาลูกค้าสิ่งหนึ่งที่ต้องมั่นใจม่วนง้วนนอกจากของดีแล้วออร์เดอร์แล้วไม่ได้เพี้ยนมากเขารับได้
อ่าถูกต้อง ค่ะ อืม
ราคาค่ะลูกค้าส่วนใหญ่ feedback เข้ามายังไงบ้าง
แน่นอนค่ะราคาคือเรานำเข้าเข้ามาเนี่ย ราคาเราสามารถให้ลูกค้าราคาไม่แพงอยู่แล้ว
อาอ้าวจริงเหรอคะ
อ่า คือเราคุยกันได้เรื่องราคาคือถ้าคุยแล้วคุณชอบเนี่ย
ค่ะ
ราคานี้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
อ้าวจริงเหรอคะ
ขอให้ชอบจริงค่ะจริงค่ะ
จริงเหรอ
ลูกค้าที่มาบ้วนง้วนเนี่ยเดินเข้ามารับรองไม่ได้เดินกลับไป
เขาจะคิดว่าแพงก่อนตอนแรกเขาจะคิดว่าแพงก่อน <chuckles>
ฮ่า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 ใช่ใช่แต่เดินเดินเข้ามาแล้วไม่ได้มือเปล่านะ ต้องมีติดตัวกลับไปค่ะ
อะฮะ ค่ะคือคุยกันได้คือขอให้รู้จักกันคุยกัน
ใช่ ค่ะ
ต่อรองกันได้
ใช่
จริงเหรอคะมันไม่มีปัญหาขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้ ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราทำด้วยใจรักอยู่แล้ว
<chuckles> อือฮึ
คุณชอบเราแบ่งปันความสวยกัน
ค่ะค่ะตั้งแต่จริงๆแล้วน่าจะมี
อ่าค่ะ
partner ท่านที่ต้องบอกว่าดูแลร้านอีกท่านหนึ่งด้วยใช่ไหมคะที่เขาจัดการดูแลนั่นก็ใจรักเหมือนกัน
ค่ะค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ
เออพี่ผู้ชายวันนี้ไม่ได้มาด้วย
ค่ะสามีสามี
อา <chuckles> วันนี้ไม่ได้มาด้วยนะคะแต่ว่าก็คือทำด้วยกันก่อร่างสร้างธุรกิจกันมา
<laughs> ค่ะค่ะ ค่ะ
จนดูโอ้โฮตอนนี้แน่นแฟ้นแล้วนะคะก็ต้องบอกว่าขยายสาขาเห็นไปโผล่แถวๆ เจ เจ Mall ยังอยู่ไหมคะ
ค่ะ เดิมที เจ เจ Mall เราเนี่ยแหละค่ะเปิดมาสิบปีแล้วอ่าตรงนี้เราเพิ่งมาทำได้แค่สามปีเองเราสร้างเป็นที่ของเราเองค่ะค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ อือฮึๆตอนนี้ก็คือมีสองที่หลักๆสองที่หลักๆเลยนะคะ
มีสองที่หลักๆเลยค่ะ ค่ะ
อ่ากลุ่ม target ส่วนใหญ่เป็นลูกค้า walk in เอาไปแต่งบ้านตัวเองใช่ไหมคะ
ค่ะ เออมีทุกกลุ่มเลยค่ะทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย
เออเช่น อะฮะค่ะ
มีหมดเลย interior ไม่ว่าหนึ่งทั้งตกแต่งบ้าน
อือฮึ
รีสอร์ท
อ๋อค่ะ
ทุกอย่างเลยค่ะก็ก็
รีสอร์ทแนวจีนๆ
ค่ะค่ะลูกค้าก็ก็จะติดต่อมานะคะมาดูสินค้าค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ อย่างงี้ก็ต้องมี backlog มีงานในมือต้องดีล <chuckles>
ค่ะใช่ใช่
ต้องดีลกับลูกค้าไว้เรื่อยๆอย่างสมมุติเดือนนี้เดือนนี้เรามีเรามีอุปกรณ์มีเฟอร์นิเจอร์เท่านี้น้อยเท่านี้ชิ้น
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ
อ่าสักประมาณสักห้าเดือนหกเดือนข้างหน้าเราพอทราบแล้วว่าเดี๋ยวจะมีออร์เดอร์อะไรบ้างใช่ไหมคะ
เราพอทราบค่ะเราก็จะต้องเช็คสินค้าเราพยายามจะต้องหาสินค้าใหม่ๆ
อืม อือฮึ
แล้วก็ดูเทรนด์ลูกค้าตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้ทุกกลุ่มนำเสนอมาคือช่วงนี้เทรนด์เราพยายามเออจีน
ค่ะ
modern
อือฮึ
จีนคลาสสิกอ่าเราทำทุกอย่าง
ค่ะเออมันต่างกันยังไงอะจีน modern กับจีนคลาสสิก
modern มันก็จะดูแบบเรียบง่ายหน่อย
ค่ะ
ค่ะเรียบง่ายโชว์เนื้อไม้
อา
ส่วนจีนเอ่อจีนที่เราเห็นทั่วไปในที่เขานิยม
จี๊นจีนอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
ที่ให้ความนิยมจริงๆอ่ะเริ่มตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง
โอ้ค่ะ
ค่ะก็จะมีลวดลายทิวทัศน์รูปภาพอักษรแกะลายอ่าก็จะเพิ่มก็จะมีตรงนี้ที่โดดเด่นขึ้นมา
อื ม ค่ะ นั่นก็คือวัฒนธรรมจีนใช่ไหมคะที่เข้ามาแต่จริงๆเข้ามาบ้านเราตั้งแต่ในสมัยประวัติศาสตร์แล้วเพราะว่าพระมหากษัตริย์ของเราในยุคก่อนๆ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่
บางท่านบางพระองค์ท่านก็มีเชื้อนะมีเชื้อมีสายมา
ค่ะ ใช่จริงๆทุกคนเนี่ยมีมีซึมอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์แนวเนี้ยค่ะ
ค่ะ เขาบอกห้าคนในหนึ่งคนต้องเจอเนี่ยต้องจีนๆมีตี๋มีหมวยใช่ไหมคะ <chuckles>
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เพราะว่าเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมแล้วก็ในแง่ของความใกล้ชิดมันมีมาต่อเนื่องยาวนานอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคนอย่างบ้วนง้วนเนี่ยมองภาพแบบนี้ตรงนี้แล้วนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ถ้าคุยกันกับลูกค้าเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วว่าลูกค้าคุยได้ต่อรองได้นะคะ
ใช่ค่ะ
สิ่งที่บ้วนง้วนจะวางแผนต่อไปในอนาคตคิดยังไงบ้าง
อืมแน่นอนค่ะก็คือหนึ่งต้องหาสินค้า
เข้ามา
ใหม่ๆอยู่เรื่อยนะคะทั้งแนววินเทจแนว
ใหม่ๆ อืม
modern ที่ผสมผสานทั้งจีนและยุโรปเข้ามา
ค่ะ
ให้ลูกค้า
ค่ะ
ค่ะ
ของพวกนี้บางทีต้องลงทุนไปก่อนเนาะ
ถูกต้อง
หาของมาคือของไม่เยอะลูกค้าไม่ชอบอะ
อ่า ถูกต้อง
ลูกค้าชอบอะไรที่เข้ามาแล้วเจอเอาไม่เอาอีกเรื่องนึงแต่ขอให้มีให้เลือกโชว์อันนี้คล้ายๆขายเพชรเลยนะคะ
อ่า ค่ะ
หน้าร้านต้องเต็ม
ค่ะ
นี่ก็ของเต็มเหมือนกันเข้ามาถึงต้องมีของ
ค่ะ
ของไม่เคยขาด ต้องให้ลูกค้าแบบเลือกจุใจกันไว้ก่อน แต่ถ้าไม่ถูกใจแนวจีนแบบจ๋าๆเนี่ย มีแบบ blend ด้วยนะ ผสมผสาน ข้างบนมีโซฟาเป็นแบบตะวันตกด้วยใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ อ่าก็คือนอกจากเราตรงนี้เรามีจีนคลาสสิกแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมีวินเทจที่ผสมผสานทั้งจีนและวินเทจ
อืม
รวมถึงเอ่อของตกแต่งบ้านที่เสริมฮวงจุ้ย
อ๋อ
ค่ะพวกหินสีใช่พวกอักษรพวกกรอบรูปอักษร
เหมาะเลย ค่ะ
นะคะ แล้วก็เอ่อโคมไฟจีน โคมไฟคริสตัล รวมถึงวอลเปเปอร์นะคะ
อา
มือจับทองเหลืองที่เราติดตามตู้เนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
มาประดับค่ะเราเรามีมันเรามีเยอะค่ะที่จะให้ลูกค้าได้ได้เข้ามาเลือกชมด้วยนะคะ
อ๋อ ขอให้เข้ามาแล้วขึ้นไปถึงชั้นสามนะคะ <laughs> ต้องเดินนิดนึง
ใช่ อ่า
เดินไปถึงชั้นสามนิดนึงก็ต้องเดินบันไดเขาจะเล็กๆหน่อย
<laughs> ค่ะ
แต่ขึ้นไปของก็ยังเยอะเหมือนเดิม
ค่ะใช่
นะคะ โอ้น่าสนใจค่ะสำหรับธุรกิจพวกเฟอร์นิเจอร์ของเก่าของจีนแบบนี้ ของพวกนี้ก็คือแน่นอนมีราคาราคาคู่ควรกับความชอบ
ค่ะ
เวลาเศรษฐกิจมันมีมีขึ้นมีลงเนี่ยมีมีผลต่อกำลังซื้อบ้างไหมคะเท่าที่สังเกต
อืมมีนะแต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบโดยตรง
อืมอือฮึ
ของตรงเนี้ยนะคะก็ก็ประคับประคองไปเรื่อยๆนะคะอ่าใช่
ค่ะ ก็เหมือนกับคนที่เขาเข้ามาเขาก็ต้องสำรองไว้ส่วนหนึ่งอยู่แล้ว เขารู้ว่าเขาต้องใช้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเฟอร์นิเจอร์ก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากในมุมมองของคุณธัญพร ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะมาติดตามร้านบ้วนง้วนนะคะ เดี๋ยวให้แนะนำว่ามาที่สาขาไหนแล้วก็ติดตามช่องทางไหนได้บ้างค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะของบ้วนง้วนเรานะคะเดิมทีเราอยู่ที่ เจ เจ มอ จตุจักรพลาซ่านะคะอยู่ที่ชั้นสองส่วนพลาซ่าเราอยู่ที่โซน
ค่ะ
C
อืม
ซอยสามนะคะรวมถึงที่นี่ด้วยนะคะคือที่เลียบด่วนรามอินทราหรือติดต่อได้ที่เบอร์นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า ห้า เก้า สาม ห้า หนึ่งค่ะ
ค่ะโทรมานะคะรับทุกสายคุยได้เป็นกันเองแล้วก็มีหลายๆมุมที่ต้องบอกว่าไปแล้วใกล้คุณผู้ชมผู้ฟังแน่นอนนะคะวันนี้ขอบคุณคุณธัญพรมากค่ะ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเรื่องราวที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องนะคะเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์จีนนะคะคนที่ชื่นชอบไม้ความเป็นตะวันออกเนี่ยลองมาติดตามได้แล้วคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะลองกลับไปที่ช่วงต่างๆของ Money สามร้อยหกสิบ ค่ะ